สามสิบหก ปีแห่งความทุ่มเท จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ สู่ภาควิชาที่ขับเคลื่อนการรักษาผู้ป่วยของโรงพยาบาลศิริราชด้วยโลหิตแห่งความหวัง นี่คือเรื่องราวของภาควิชาเวชศาสตร์การธนาคารเลือดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ในช่วงปลายของสงครามโลกครั้งที่สองโรงพยาบาลต้องเผชิญกับปัญหาด้านการขาดแคลนเลือดให้ผู้ป่วย อีกทั้งยังไม่มีระบบธนาคารเลือดมาควบคุมคุณภาพของเลือด ทำให้เลือดขาดคุณภาพที่เหมาะสม แม้ว่าจะสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองลงในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า แต่ผู้ป่วยที่ต้องได้รับเลือดยังคงมีจำนวนมากขึ้น โรงพยาบาลศิริราชจึงได้จัดตั้งหน่วยถ่ายเลือดขึ้นเป็นครั้งแรก โดยแต่งตั้งให้ศาสตราจารย์นายแพทย์สรร ศรีเพ็ญเป็นหัวหน้าหน่วย ทำหน้าที่ควบคุมการให้เลือดและจัดหาเลือดให้ผู้ป่วยของโรงพยาบาล และนับเป็นผู้วางรากฐานให้ระบบการถ่ายเลือดของประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ หน่วยถ่ายเลือดศิริราชย้ายไปสังกัดแผนกศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิก ภายใต้การนำของศาสตราจารย์นายแพทย์เฟื่อง สัตย์สงวน พร้อมเปลี่ยนชื่อเป็นหน่วยธนาคารเลือด ต่อมา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ศาสตราจารย์นายแพทย์กสาร จาติกาวนิช ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชในขณะนั้น ได้ชักจูงให้องค์การ China Medical Board หรือ ซี เอ็ม บี มาเยี่ยมชมกิจการของโรงพยาบาลศิริราช เพื่อพิจารณาการสนับสนุนกิจการแพทย์ของไทย ที่เสื่อมโทรมลงจากผลกระทบของสงครามโลกครั้งที่สอง รวมทั้งได้เยี่ยมชมงานของหน่วยธนาคารเลือด พบว่ายังล้าหลังอยู่มากเมื่อเทียบกับประเทศสหรัฐอเมริกา จำเป็นต้องได้รับการพัฒนาอย่างเร่งด่วน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ด้วยทุนสนับสนุนจากองค์การ China Medical Board ศาสตราจารย์กิตติคุณแพทย์หญิง ทัศยานี จันทนะยิ่งยง ซึ่งในขณะนั้นเป็นแพทย์ประจำบ้าน แผนกศัลยศาสตร์ ได้เดินทางไปศึกษาด้านธนาคารเลือดที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และกลับมาริเริ่มพัฒนางานอย่างจริงจัง โดยมีเป้าหมายยกระดับสู่ First Class Blood Bank โดยได้รับการสนับสนุนจากศาสตราจารย์นายแพทย์เฟื่อง สัตย์สงวน ในการดำเนินการขออนุมัติโครงการต่างๆ ที่สำคัญต่องานธนาคารเลือดในเวลานั้น ด้วยการสนับสนุนจากทุกฝ่ายเป็นอย่างดี จึงทำให้ธนาคารเลือดศิริราชมีการพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญหลายอย่างในงานธนาคารเลือดโรงพยาบาลศิริราช โดยศาสตราจารย์กิตติคุณ แพทย์หญิงทัศยานี จันทนะยิ่งยง ได้เคยกล่าวไว้ว่า เราเป็นคนโชคดี นอกจากมีอาจารย์ดี ผู้บังคับบัญชาดี ที่พร้อมให้การสนับสนุนในการพัฒนางานแล้ว ยังมีผู้ร่วมงานที่ดีด้วย ทุกคนให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ ทำให้มีผลงานปรากฏเป็นที่ยอมรับ เมื่อโรงพยาบาลศิริราชก้าวสู่ปีที่ หนึ่งร้อย ธนาคารเลือดศิริราชด้วยผลงานที่โดดเด่น หนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ ฉบับวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้ลงข่าวชื่นชมธนาคารเลือดศิริราชว่าเป็น Siriraj Bloodbank one of the best blood banks in Southeast Asia คำยกย่องนี้สะท้อนถึงความทุ่มเทอย่างไม่หยุดยั้งของทีมงานธนาคารเลือดศิริราช ในการยกระดับมาตรฐานการจัดเก็บและบริหารโลหิตสู่ระดับสากลอย่างแท้จริง ธนาคารเลือดศิริราชได้พัฒนาและดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่นอย่างเต็มประสิทธิภาพมาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งวันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้กลายเป็นหมุดหมายสำคัญ เมื่อหน่วยธนาคารเลือดศิริราชได้รับการยกระดับเป็น ภาควิชาเวชศาสตร์การธนาคารเลือดอย่างเป็นทางการ โดยมีศาสตราจารย์กิตติคุณ แพทย์หญิงทัศยานี จันทนะยิ่งยง ดำรงตำแหน่งหัวหน้าภาควิชาเป็นท่านแรก นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ภาควิชาเวชศาสตร์การธนาคารเลือดได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านการดูแลรักษาผู้ป่วยของโรงพยาบาลศิริราช งานวิจัย และการเผยแพร่ความรู้แก่บุคลากรทางการแพทย์ โดยมีหัวหน้าภาควิชาท่านอื่นๆ ได้สานต่อพันธกิจสำคัญ ในการขับเคลื่อนภาควิชาให้ก้าวหน้า และเป็นศูนย์กลางความเป็นเลิศด้านเวชศาสตร์การธนาคารเลือดมาจนถึงปัจจุบัน จากหน่วยงานเล็กๆ เมื่อ สามสิบหก ปีก่อน สู่ภาควิชาที่เป็นกำลังสำคัญ และเป็นภาควิชาที่ให้การสนับสนุนการรักษาพยาบาลผู้ป่วยที่ต้องการใช้เลือดและส่วนประกอบของเลือดของโรงพยาบาลศิริราชในวันนี้ ภาควิชาเวชศาสตร์การธนาคารเลือดยังคงมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ใช่แค่การบริหารจัดการเลือดอย่างปลอดภัย แต่ยังเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ วิจัย และนวัตกรรม สร้างบุคลากรทางการแพทย์ที่มีคุณภาพ สร้างองค์ความรู้ใหม่เพื่อรองรับความท้าทายในอนาคต สามสิบหก ปีแห่งการให้ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เพราะทุกหยดเลือดคือชีวิตใหม่ เพราะผู้บริจาคเลือด ผู้บริจาคเกล็ดเลือด และผู้ป่วยทุกคน คือแรงบันดาลใจให้เราก้าวต่อไป ภาควิชาเวชศาสตร์การธนาคารเลือดจะไม่หยุดพัฒนา เพื่อมอบความปลอดภัยและความหวังแก่ผู้ป่วยต่อไป สามสิบหก ปีแห่งการให้ สามสิบหก ปี ภาควิชาเวชศาสตร์การธนาคารเลือด ขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับเรา